สวัสดีครับ ชาวราศีเมษหรือราศีแอเรียทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือน September 2021 หรือเดือนกันยายน 2564 นะครับ ขอต้อนรับชาวราศีเมษนะครับหรือชาวราศีแอเรียสและชาวทั้ง 11 ราศีทุกๆท่านนะครับรวมถึง FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับเข้าสู่เดือน September นะครับหรือเดือนกันยายนนี้นะ แน่นอนนะครับว่าเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ผ่อนคลายมาตรการลงนะครับก็เชื่อว่าชาวราศีเมษหลายๆท่านคงได้ออกไปช้อปปิ้งนะครับหรือว่าได้ออกไปเที่ยวกับคนรักของคุณนะก็ขอให้ชาวราศีเมษนะครับได้พบปะเจอคนรักของคุณนะครับแล้วก็มีความสุขกันในความสัมพันธ์นะฮะคาดหวังเรื่องใดก็ขอให้คุณสมหวังแล้วกันนะ และขอให้เดือนนี้จงเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษนั้นมีความสุขแล้วกันนะครับยังไงก็รักแบบมีสตินะแล้วก็มีสติในการตัดสินใจในการที่จะกระทำหรือตัดสินใจในการแก้ปัญหาด้วยแล้วกันนะครับแล้วขอให้การแก้ปัญหาของคุณนั้นจงลุล่วงและผ่านผลสำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วกันนะทาโร่แมนก็เป็นกำลังใจให้นะครับและแน่นอนนะครับก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ทาโร่แมนด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทาโร่แมนนะที่จะได้ผลิตผลงานที่มีคุณภาพสู่สายตาชาวทั้ง 12 ราศีนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck นะครับหรือว่าจะเป็น Random Timeless ใน episode ต่างๆนะแล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีด้วยในรอบประจำเดือนทุกๆเดือนนะครับ แต่ก่อนอื่นขอฝากศาสตร์ Mathology ศาสตร์ตัวเลขนะครับพลังเบอร์โทรศัพท์ในการเปลี่ยนชีวิตรักความรักของคุณได้ในทิศทางที่ดีนะ เรามาดูกันนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันนั้นเป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบยังไงถ้าคุณไม่ทราบนั้นสามารถที่จะโทรเข้ามาหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับหรือจะพิมพ์เข้าไปดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man ใน Facebook สามารถมาเช็คกันได้นะครับทาโร่แมนยินดีจะเช็คให้ฟรีและพร้อมที่จะจัดจำหน่ายเบอร์มงคลนะครับหรือเบอร์ที่มันเป็นพลังงานด้านบวกในเรื่องทางด้านความรักของคุณซึ่งมันสามารถที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องความรักสถานการณ์ความรักของคุณที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้านะครับหรือว่าจะเป็นความรักที่มันไม่เปิดเผยหรือเป็นความรักที่ค่อนข้างจะอึมครึมอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็เข้ามาปรึกษากันนะโทรเข้ามาปรึกษาหรือ add ไลน์เข้ามาหรือ add เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับยังไงทาโร่แมนก็ขอฝากผลงานตรงนี้เอาไว้ด้วยและขอขอบคุณนะครับกับ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะที่ให้ความไว้วางใจให้ทาโร่แมนในการที่จะดูเบอร์แล้วก็จัดเบอร์นะครับที่ มีความเป็นพลังงานด้านบวกนะให้กับเรื่องทางด้านความรักของคุณได้แล้วก็ประสบความสำเร็จกันอยู่หลายๆท่านเลยยังไงก็ขอบคุณนะครับตรงนี้เป็นความเชื่อสำหรับบุคคลนะครับดังนั้นคุณก็พิจารณาเอาละกันนะยังไงก็ขอฝากผลงานตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเราเข้ามาสู่การทำนายกันเลยแล้วกันนะสำหรับที่เห็นตรงหน้านะครับ Tarot Man เปิดให้ละ5ใบทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวราศี Aries หรือราศีเมษในรอบ September หรือเดือนกันยายน 2564 หรือ 2021 นี้นะครับชื่อว่า Francis Painter Tarot นะเป็นจิตรกรนะครับของชาวอิตาลีนะครับซึ่ง Tarot Man นั้นค่อนข้างจะชอบผลงานของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ Francis Painter Tarot ได้นำ Tarot ออกมาในสไตล์ของ ศิลปะของงานของเขาเองก็ได้เอามา reading นะครับในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือชาวราศี Aries ทั้งคนที่โสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือน September หรือเดือนกันยายน 2021 หรือ 2564 ได้แม่นยำตรงใจของชาวราศีเมษด้วย และอีกหนึ่งสำรับนะครับเป็นระบบใหม่ของไพ่นะฮะก็คือ The Gilded River Lenormand เป็นการสื่อด้วยภาพนะซึ่งจะมา clarify นะฮะในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือราศี Aries ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในรอบประจำเดือน September หรือเดือนกันยายนให้ถูกต้องตรงใจให้กับชาวราศีเมษด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาคนที่ยังโสดของชาวราศีเมษก่อนเลยแล้วกันนะครับในรอบเดือน September หรือเดือนกันยายนนี้ พลังงานของไพ่ The Francis Painter Tarot เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกด้านบนนะครับ X Wand 8คทานะ ตามมาด้วย Five Cup 5ถ้วย ตามมาด้วย Ten Swords 10 ดาบ และตามมาด้วย Justice นะครับ และตามมาด้วย Queen Pentacle พลังงานแน่นอนนะครับ The Francis Painter Tarot อาจจะดูไม่ค่อยสวยนักนะสำหรับในชาวราศีเมษหรือชาวราศี Aries คนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ มันบ่งบอกเอาไว้ว่าในเดือนนี้รู้สึกว่าชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะยังไม่พร้อมกับในเรื่องราวของความรักนะ อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากกว่าในเรื่องของความรักที่ทำให้ชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดนั้นก็คุณก็ได้ไปให้ความสนใจหรือว่าไปสะสางเกี่ยวกับเรื่องปัญหานั้นๆที่มันเกิดขึ้นในรอบเดือนนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีคดีความนะในเดือนนี้ราศีเมษนะถ้ามีการฟ้องร้องเกิดขึ้น ในเดือนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่แพ้นะครับหรือว่าคุณอาจจะต้องยอมเสียค่าปรับหรืออะไรประมาณนี้นะ ซึ่งในเดือนนี้นะครับ Tarot Man ก็เห็นความไม่สบายใจของคุณนะชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องในความรักแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณอาจจะนึกถึงคนรักเก่าๆนะครับหรือความรักที่มันเคยผิดหวังหรือล้มเหลวกลับมาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีนะหรือแม้กระทั่งถ้าคุณจะแอบไปสนใจใครก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่คุณแอบชอบนั้นไม่ได้ชอบคุณอย่างที่คุณชอบเขาหรือว่าเขาหรือเธอนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่ยังโสดเนี่ยคุณไม่ควรจะทุ่มเทใจให้กับใครนะ เพราะว่าในเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ unlucky in love อยู่ว่ายังไม่ lucky ในเรื่องทางด้านความรักของคุณนะครับ แต่ในเดือนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าชาวราศีเมษเนี่ยใครที่มีคดีความเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะแล้วก็ถ้าห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วกันนะครับในเดือนนี้ Tarot Man อยากจะเตือนนะเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่ Ten Swords 10ดาบกับไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะกังวลว่าในเดือนนี้ ชาวราศีเมษนะครับหรือราศีแอเรสคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะมีการตัดสินใจในการที่คุณอาจจะออกจากงาน อาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณออกจากงานแล้ว คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องว่างงานหรือว่ารอคอยในเรื่อง งานที่คุณไปสมัครนะครับเพราะว่าคุณยังไม่ได้รับข่าวดีหรือว่าการตอบรับกลับมานะดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ชาวราศีเมษหรือแอเรสคนที่ยังโสดเนี่ยถ้าไม่จำเป็นนะครับที่คุณจะต้องออกจากงานนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขอให้เดือนนี้ขอให้คุณอดทนไปให้ได้และเดือนนี้นะครับอยากให้ชาวราศีเมษเนี่ยไปเติมน้ำมันตะเกียงให้กับชีวิตหน่อยนะหรือไปทำบุญบริจาคโลงศพก็ได้หรือไปสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือเชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะครับ เพราะในเดือนนี้ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของชาวราศีเมษหรือแอเรสคนที่ยังโสดเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกแย่ๆนะดังนั้นในเรื่องทางด้านความรักอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะผิดหวังไปรักใครชอบใครเนี่ยอาจจะเข้าข่ายประเภทรักเขาข้างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับนะหรือว่าความรักมันอาจจะไม่ลงตัวนะหรืออะไรประมาณนี้นะดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยคุณควรจะเอาใจใส่ตัวคุณเองให้มากที่สุดละกันแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องคนอื่นจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณด้วย แต่ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องทางด้านการเงินนะครับประมาณช่วงวันที่15กันยายนไปแล้วถึงวันที่30ของเดือนกันยายนหรือ September เนี่ยคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการเงินหรือว่าคุณอาจจะได้รับเงินตกเบิกหรือว่าเงินอะไรที่คุณรอคอยอยู่นะ ถ้าถามว่าในเรื่องโชคลาภไหมอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่เขาบอกว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมษหรือแอเรสอาจจะยังไม่มีโชคแต่เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายนะครับแล้วคุณก็มีผลส่งผลในทางที่ดีคาดว่าหลังจากวันที่20กันยาไปแล้วเนี่ยชาวราศีเมษคงอาจจะดีในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับการเงินการงานเงินที่รอคอยงานที่รอคอยหรือแม้กระทั่ง ใครที่ยังโสดเนี่ยกำลังอยากจะมองหาคนรักนะครับคุณอาจจะมีคนรักใหม่เกิดขึ้นมาก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะหลังจากวันที่20ของเดือนกันยายนไปก่อนนะครับแต่ตั้งแต่วันที่1ถึง20เนี่ยคุณอาจจะต้องทนกับสถานภาพที่ลักษณะ เป็นความก้ำกลืนฝืนทนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับว่าอะไรมันไม่ค่อยได้ดังใจนะให้กับชาวราศีเมษหรือแอเรสคนที่ยังโสดนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นในการที่คุณจะปฏิความสัมพันธ์อะไรกับใครใหม่ๆดังนั้นในเดือนนี้คุณควรจัดระเบียบแบบแผนให้กับชีวิตตัวเองละกัน จะดีกว่านะและพยายามคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปในแง่บวกสร้างกำลังใจให้กับตัวเองให้มากๆนะครับถึงแม้ในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ยังไม่ดีหรือว่าเป็นเดือนที่คุณผิดหวังในเรื่องของความรักหรือยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือน October หรือเดือนตุลาคมเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษเนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อไปเพราะหลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วเนี่ยในช่วงของประมาณปลายเดือนกันยาหรือเดือน September นี้นะครับเดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง นะยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้มากๆกับชาวราศีเมษหรือชาวราศีแอเรสคนที่ยังโสดยังไงสู้ต่อไปนะครับแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพของคุณด้วยนะ เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างสำหรับชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดีหรือไม่แต่งงานกันก็ดีคบกันไปไปมามาสถานภาพชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแต่ประการใดหรือมีประเด็นมีปัญหาหรือไม่มีประเด็นกันก็แล้วแต่นะครับ อิทธิพลของ Francis Painter Tarot นะครับคุณได้ไพ่นะ X Wand ด้านบนนะครับ แล้วก็ Five Cup 5ถ้วย แล้วก็ Ten Sword นะ 10 ดาบ แล้วก็ Justice ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ Queen of Pentacles หรือราชินีเหรียญนั่นเองนะ อันนี้เรามาดูกับคนที่มีปัญหากันค่อนข้างเยอะก่อนสำหรับชาวราศีเมษที่ต้องการที่จะเลิกลาหรือมีเกณฑ์คดีความหรือฟ้องร้องกันนะ ในเดือนนี้นะครับคุณจะฟ้องร้องกันหรือยังไงก็แล้วแต่จะมีการตัดสินของศาลนะและก็เกิดการสำเร็จเกิดขึ้นมาถ้าคดีความของคุณนั้นยืดเยื้อมานานในเดือนนี้คุณจะได้รับการตัดสินนะครับ และการตัดสินของคุณนั้นแน่นอนว่าคุณอาจจะได้เลิกสมดังใจและคุณอาจจะได้การเงินหรืออะไรเกี่ยวกับในเรื่องทางด้านค่าเลี้ยงดูด้วยกับสามีของคุณนะ ใครที่กำลังฟ้องร้องอยู่นะครับอันนี้อยากจะบอกเอาไว้ให้ชาวราศีเมษดีใจว่าคุณจะได้เปรียบในบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับ และสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยที่กรณีว่ามีสถานภาพไม่ชัดเจนนะครับในเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีในเกณฑ์ในการปากเสียงทะเลาะกับคนที่คุณคบอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาหรือเธอนั้นไม่แสดงออกความชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่งและในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษค่อนข้างจะมีความใจร้อนด้วยดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มีคู่กับสถานภาพไม่ชัดเจนเนี่ยคุณอาจจะไม่ทนกับคนรักของคุณหรือว่าที่คนรักของคุณต่อไปดังนั้นเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการห่างเหินจากคนรักของคุณนะครับนะแต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของคุณแล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณละกัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานภาพหรือเรื่องราวของ story แต่ละคู่ด้วยนะครับว่ามีความเป็นมายังไงแต่ถ้าเกิดคุณรอเขาได้ก็ขอให้คุณรอเขาไปก่อนนะแล้วมาดูกันว่าในเดือน October หรือเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นในทิศทางไหนกันต่อแต่ถ้าเกิดคุณทนไม่ไหวแล้วในรอบเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจในการเลิกลาไปนะครับและจะเป็นยังไงต่อไปนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงของเดือน October แล้วกันนะเพราะในเดือนนี้ดูเหมือนกับว่าชาวราศีเมษนะครับหรือราศีแอเรียสคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์การตัดสินใจค่อนข้างเด็ดเดี่ยวในเรื่องของความรักดังนั้นอยู่ก็อยู่เลิกก็เลิกอะไรประมาณนี้นะและสำหรับคู่ที่มีประเด็นหรือมีปัญหานะครับต้องระมัดระวังในเรื่องทางด้านความสัมพันธ์ที่มันแย่ลงไปอีกนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนรักของคุณมีเกณฑ์ในการมาง้อคุณและคุณคิดว่าความผิดที่เขาทำหรือเธอทำนั้นไม่หนักมากคุณพอที่จะให้อภัยหรือให้โอกาสได้ก็คุณควรให้อภัยกันซะ แต่ถ้าคุณยังใช้แรงอีโก้ของคุณนะครับหรือว่าความทิฐิของตัวคุณเองจะให้เขาเป็นได้อย่างนั้นอย่างนี้จะต้องให้เขาตามคุณอย่างนั้นอย่างนี้หรือข้อกำหนดตกลงที่คุณต้องการจะตกลงกับคนรักของคุณเนี่ยคุณอยากให้คนรักของคุณนั้นทำตามทุกอย่างเนี่ยผมเห็นว่าดูเหมือนว่ามันจะไปได้ยาก ดังนั้นจงอลุ่มอล่วยหรือประนีประนอมกันแล้วกันนะครับแต่ถ้ามันไปไม่ไหวแล้วจริงๆในเดือนนี้กับความสัมพันธ์หลายๆคู่ที่มันดูแย่และมันดู toxic นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะเป็นพิษกับคุณมากๆแล้วเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีเมษหรือ Aries คนที่มีคู่อยู่แล้วคุณอาจจะตัดสินใจในการเลิกลากับคนรักของคุณไปโดยเด็ดขาด และแน่นอนนะครับมันอาจจะสร้างความเจ็บปวดนะหรือว่าสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณอยู่พักหนึ่งแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะสบายได้หรือสามารถที่จะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะในช่วงเดือน October อาจจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะถ้าคุณเลิกกันในเดือนนี้แล้วในเดือนหน้าให้คุณมาดูในสถานะของคนโสดละกันนะครับว่าในเดือน October นั้นคุณจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า หรือตัวคุณเองนั้นจะได้เจออะไรบ้างในรอบเดือน October ในกรณีว่าถ้าคู่ไหนที่มันไปกันไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดยังประนีประนอมกันได้ก็ขอให้คุณประนีประนอมกันแล้วกันนะและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะดูเหมือนกับว่าคนรักของชาวราศีเมษนะครับหรือ Aries เนี่ยก็จะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจที่จะเลือกคุณเหมือนกันว่าคุณกับเขาหรือคุณกับเธอนั้นจะไปต่อกันได้ไหมในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ยังไงทาโร่แมนก็อยากให้คุณนั้นค่อยๆพิจารณาแล้วก็ คิดแบบมีสติแล้วก็ตัดสินใจแบบมีสติไม่ว่าจะด้วยการตัดสินใจด้วยการกระทำหรือเป็นการตัดสินใจในเรื่องของความคิดแล้วก็คำพูดด้วยนะครับดังนั้นให้มีสติแล้วก็คิดก่อนที่คุณจะทำหรือคิดก่อนที่คุณจะพูดนะ และสำหรับคู่ที่มีเป็นประเด็นหรือมีปัญหานะครับก็ให้ระมัดระวังว่าในช่วงของกลางๆเดือนตั้งแต่วันที่1นะถึงวันที่15ของเดือน September เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องการผิดอกผิดใจกันหรือว่าคนรักของคุณนั้นอาจจะไม่ได้ทำตามสัญญาหรืออาจจะไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะประพฤติตัวเหลวไหลนิดนึงนะครับ ยังไงถ้าอารมณ์อร่วยกันได้ผมขอให้คุณอารมณ์อร่วยกันเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณมีเกณฑ์ในการที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างแรงนะ แต่ดูเหมือนกับว่าคู่ที่คบมานานคิดว่าด้วยเหตุด้วยผลจริงๆเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเลิกกันนะครับยังไงคุณสองคนยังมีเกณฑ์ในการที่จะกลับมาคืนดีกันในเดือนนี้ได้หรือมีเกณฑ์ในการประนีประนอมกันนะครับ ยังไงก็ลองดูไปแล้วกันนะทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยดูเหมือนพลังงานของความรักของชาวราศีเมษทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้สู้จะไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะ ดังนั้นในเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจในเรื่องของความรักแบบเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นชาวราศีเมษก็จงไปพิจารณาให้ดีแล้วกันนะและค่อยๆคิดแบบมีสตินะครับยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะสำหรับชาวราศีเมษทั้งคนที่ยังโสดและสถานะคนที่มีคู่อยู่แล้วด้วย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับกับไพ่ The Gilded River Lenormand นะครับเป็นไพ่ระบบ Lenormand ว่า Lenormand นั้นจะ clarify อะไรให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือ Aries ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนกันยายนหรือเดือน September 2564 หรือ 2021 นะครับเดี๋ยวทาโร่แมนเปิดให้ใบหนึ่งนะเอาคนโสดก่อนละกันนะครับ คนโสดขึ้นหมายเลขที่37นะครับแปลว่านาฬิกาของเวลานะ ดังนั้นนาฬิกาของเวลามันอาจจะเป็นไปได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมชาวราศีเมษคนที่ยังโสดมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่ว่าคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรกับตัวเองนะครับ ดังนั้นเวลาเนี่ยมันอาจจะจวนตัวหรือเวลามันอาจจะเป็นการบ่งบอกคุณแล้วนะว่าสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำ ดังนั้นมันเป็นไปได้นะครับว่าคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาสะสางในเรื่องของตัวเองนะครับหรือว่าทำอะไร ในทางที่ถูกต้องกับตัวคุณเองแล้วนะ ดังนั้นเวลามันก็อาจจะบ่งบอกว่าอาจจะไม่ใช่เวลาที่มันยัง lucky หรือเวลาที่มันยังไม่ใช่ในเรื่องของความรักคุณเองก็ควรจะ accept มันหรือว่ายอมรับมันเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ และแน่นอนครับเมื่อเวลาที่มันใช่มันก็จะเข้ามาหาคุณเองไม่ว่าคุณจะพร้อมไม่พร้อมก็แล้วแต่นะแต่ในเดือนนี้เนี่ยยังเป็นเดือนที่ในเรื่องทางด้านความรักที่ดีๆหรือคนที่ดีๆนะครับทาโร่แมนยังไม่เห็นว่ามันจะมีเข้ามาแต่ว่าในเดือนนี้มันอาจจะจำเป็นที่คุณจะต้องรักตัวเองให้มากแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากแล้วกันนะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเวลาจะบ่งบอกคุณเองว่าอะไรที่คุณควรจะได้หรืออะไรที่คุณควรจะไม่ได้มันนะ ดังนั้นคุณจะต้องยอมรับกับความเป็นจริงและอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นจริงด้วยแล้วกันนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับเวลา ดังนั้นคนเรามีช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ร้ายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ขอให้คุณนั้นยอมรับในเรื่องของความเป็นจริงและใช้สติในการแก้ปัญหาทุกๆด้าน แค่นั้นคุณก็จะผ่านมรสุมชีวิตได้ในช่วงนี้นะครับและจงจำไว้ว่าอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาต่างๆ ทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะครับหรือว่าราศีแอเรียสคนที่ยังโสดมากๆเลยก็ขอให้เดือนนี้คุณฝ่าฟันอุปสรรคได้แล้วกันนะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือน October หรือเดือนตุลาคมนั้นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษคุณที่ยังโสดจะไปในทิศทางไหนต่อไปละกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูใน Gilded River เรามองของคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีเมษในรอบเดือน September 2021 หรือเดือนกันยายน 2564 นะครับคุณได้หมายเลขที่ 21 นะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับผม ภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันตั้งตระหง่านอยู่แล้วนะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นปัญหาที่คุณสองคนนั้นไม่สามารถที่มันจะสะสางกันได้เนี่ยมันก็คงอาจจะต้องจบนะครับในกรณีว่าคุณจะรู้อยู่แล้วว่า คู่ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันจะไปกันได้ไหมหรือว่าปัญหาเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องได้รับการแก้ไขสักที ดังนั้นตัวคุณเองก็จะต้องลุกขึ้นมานะฮะแบบเป็นคนที่มีความมั่นใจในการที่คุณจะต้องแก้ปัญหานะ และคู่ไหนที่ยังรักกันอยู่ที่ยังคงผูกพันกันอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนั้นคือคุณสองคนก็ไม่สามารถที่จะเลิกกันได้ดังนั้นคุณอย่าเอาปัญหาเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วกันนะ และถ้าประนีประนอมได้ให้โอกาสให้อภัยกันได้คุณเองก็ยังคงประคองความรักกันอยู่อีกนานนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าคู่ไหนถ้ามันไม่ไปกันด้วยกันไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายมันอาจจะต้องเลิกกันแต่ว่ามันจะเลิกกันได้ด้วยดีนะ แต่ขอให้คุณนั้นเข้มแข็งแล้วขอให้มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วกันนะครับในรอบเดือนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณทำเพื่อใจตัวคุณเองทำเพื่อตัวของคุณเองอะไรคุณทำไปแล้วคุณมีความสุขคุณจงทำมันนะครับและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะ ยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้และคู่ไหนที่ไม่เลิกกันก็ขอให้คุณนั้นเข้าใจกันมากเข้าใจกันซึ่งกันและกันให้มากขึ้นแล้วก็ขอให้คุณนั้นประคองความรักต่อไปแล้วกันนะครับ ทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจช่วยนะดังนั้นมันก็จะมีอยู่ part ที่ว่าจะมีคู่หลายๆคู่ของราศีเมษในรอบเดือน September ที่ต้องเลิกกันไป ถ้าฟ้องร้องอาจจะต้องหย่ากันนะครับแล้วก็บางคู่ที่ยังคงประคับประคองไปได้อยู่มันอาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาเข้ามาทดสอบจิตใจระหว่างคุณกับคนรักแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการบทพิสูจน์ในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับคนรักนั่นเองนะครับ ดังนั้นขอให้คุณนั้นจงเข้มแข็งแล้วก็จงเชื่อพลังในความรักของคุณแล้วกันนะ นี่คือภาพโดยรวมนะครับของการอ่าน general reading ของชาวราศีเมษนะครับในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือราศีแอเรียสทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน September 2021 หรือเดือนกันยายน 2564 นะครับ ทาโร่แมนหวังว่าแน่นอนว่าเป็นการอ่าน general reading ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเหตุการณ์สลับกันบ้างเหตุการณ์เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ตามถ้าไม่เกิดขึ้นคุณอย่าไปอินอะไรมากมายถือว่าดูไปเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นคุณก็สามารถที่จะเอาไปใช้ปรับประยุกต์ในเรื่องทางด้านแก้ไขสถานการณ์ความรักของคุณได้เพราะคุณรู้การแดนซ์อยู่แล้วว่าความรักของคุณนั้นเป็นยังไงอย่างที่ทาโร่แมนนั้นอ่านให้คุณไปแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการดูส่วนตัวนะครับสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาหรือว่าสามารถที่จะโทรเข้ามาหรือว่าจะเข้าไปจะจองคิวใน Facebook พิมพ์คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัสคุณก็จะเห็นกิจกรรมของทาโร่แมนนะครับสามารถที่จะ add จองคิวกันเข้ามาได้นะทาโร่แมนยังมีคิวว่างๆนะครับให้กับชาวราศีเมษหรือแอเรียและชาวทั้ง11ราศีที่เหลือ FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่ถูกใจผลงานของผมด้วยยังไงก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับเรายังมีคิวว่างๆในพร้อมที่จะ clarify นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นคำตอบในความรักที่ในทิศทางที่ดีของคุณนะจนตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องทึ่งหรือคุณอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ไพ่นั้นจะดึงความรักของคุณออกมาให้ดูนะครับยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันแล้วกันนะจองคิวกันเข้ามานะครับทาโร่แมนยังมีคิวว่างๆด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle ที่ผมมีอีกหลายๆสำรับที่เหลียวนะครับพร้อมที่จะ reading และก็ clarify ให้คุณนะฮะ ยังไงขอฝากผลงาน Mathology ศาสตร์ตัวเลขพลังเบอร์โทรศัพท์ในการเปลี่ยนนะครับพลังงานชีวิตในความรักที่ดีขึ้นจนคุณเองนั้นจะต้องน่าทึ่งนะจะต้องทึ่งทีเดียวนะยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณมีกำลังใจมากๆและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบเดือน October หรือเดือนตุลาคมนะซึ่งก็จะเข้าปลายปีกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษหรือแอเรียสทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะไปในทิศทางไหนกันต่อไป ถึงในเดือนนี้ความรักนะครับหรือความสัมพันธ์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อาจจะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีนักแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยความมีสตินะครับยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจให้นะแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้านะครับชาวราศีเมษ Lucky in Game Lucky in Love นะครับชาวราศีเมษครับ รักทุกๆท่านนะครับชาวราศีเมษ และเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้านะครับ รักษาสุขภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ